อ่ะกลับมากันต่อคุณผู้ชมนะปกติกลัวผีไหมฮะ
กลัวแม่
อื
หรอ
ม
กลัวผ
คือส่อีงกระจกแล้วก็กลัวเลย
ไม่กลัวผี
เก่งนะกู
เออเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> เรียนรู้จากแม่มาเยอะ
เออเออเห็นไหม
กูจะมาตันกัดที่กัดเองหมดทั้งบ้านหมาหน้า
อืม
เออเออ
ผีโอ้โห
แฟนคลับทุกคนที่ชมอยู่ไปโจมตีจอยเลยวันเนี้ยมันแกล้งโอมเออ
ฉันยังแบบไม่กล้าพูดเลยอ่ะเออ
หรอแม่
ฉันคิดในใจอ่ะส่องกระจกไอ้จอยแช็คยิงชิงพูดก่อนอ่ะเออ
เออ แม่กลัวผีไหมฮะ
อยู่ทีมเดียวกัน
อะไรนะ
แม่กลัวผีไหม
ถ้าโอมไม่ส่องกระจกใกล้ๆแม่แม่ไม่กลัว
<laughs> เดี๋ยววันนี้สอนโดนแน่ทัวร์ลงแน่
<laughs>
อะไร
โดนทัวร์ลง
หรอ
ทำไมอ่ะ
มาบูลลี่โอม
มันบูลลี่โอมว่าโอมหน้าผี
เออ เออนั่นแหละ
อ่ะเรื่องผีทำไมคะ
คือแม่เรื่องของแม่นาคเนี่ยมันก็มีหลายเวอร์ชันเนาะตั้งแต่ละครภาพยนตร์ยันไปถึงละครเวทีเลย
ฮะ
อืม
ล่าสุด สองพันยี่สิบเอ็ด เขาจะมีอีกแล้วนะแม่นาค สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาจะเอามาสร้างเป็นละครลงทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เลยนะคะซึ่งนางเอกก็ไม่ใช่ใครคุณขวัญอุสามณีประกบคู่กับคุณนิวชัยพลนั่นเองนะคะแ
โอ้
ครับ
ต่ทีนี้เนี่ยมันมีกระแสดราม่าขึ้นมาแม่ว่าแบบเอ๊ะทำไมแม่นาคเวอร์ชันนี้เนี่ยมันดูเป็นสายเหมือนกับแบบฝั่งแขกขาวไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ดูแบบมันไม่สมจริงผมมันน่าจะ
โอ้ ฮะ
อืม
ดำกว่านี้นะผมสีมันอ่อนไปทำไฮลงไฮไลท์ด้วย
ไม่ต้องแม่นาคหรอกค่ะ
ยังไง
พระเอกก็ไม่ได้
พระเอกจริงเหรอ ไหนขอดูภาพพระเอก
พระเอกเป็นลูกครึ่ง
เออก็จริงนะ
นางเอกก็หน้าฝรั่ง
จริงๆถ้าย้อนกลับไปเวอร์ชั่นของคุณใหม่ดาวิกานั้นก็กับคุณมาริโอเมาเลอร์
อันนั้นมันขายขำ
อ๋อ
อืม
เวอร์ชั่นเวอร์ชั่นที่ดูแล้วดูแล้วน่าจะดีที่สุดนะถ้าไม่ไม่นับสำเนียงพระเอกนะ
อืม
นั่นก็คือเวอร์ชั่นของพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตร
เหรอ
เวอร์ชั่นที่อ่าทรายเจริญปุระเล่น
อ่านี่ไ
อืม
กับ
ง
อืม
อะไรพี่อะไรนะพี่คนใต้อ่ะเออ
พี่คนใต้
เออคนใต้อ่ะวินัยไกรบุตร
อ๋อ
อ๋อพี่วินัยไกร
อ๋อ
ถ้า
บุตร
อ๋อ
ไม่นับไม่นับสำเนียงพี่วินัยที่มันทองแดงมากเลยนะคะในหนังเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เนี่ยคือเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นไทยมากที่สุด
เขาบอกมันสมจริงมากที่สุด
อืม
คือในยุครัชกาลไม่น่ารัชกาลที่สี่เนาะ
ใช่ไหมแม่ ผมจะสั้น
ผมสั้นค่ะสั้นๆ
สั้น
อืมผม
เลยแล้วก็จะดอก
สั้นแล้วก็
สั้น
ดอก
ตีขึ้นไป
ใช
กระทุ่มเนี่ยแหละค่ะ
่
ขึ้นไปอย่างงี้
มันไม่ใช่ผู้หญิงผมยาว
แล้วก็ตะเมตะเบงมางใช่ไหมแม่
เอาไม่ค่ะอย่าใส่อย่างนี้นั่นแหละค่ะแต่ว่าผมจะผู้หญิงผู้หญิงสมัยโบราณผู้หญิงไทยยุคสมัยนู้นเนี่ยสมัยรัชกาลที่สี่เนาะถ้าเกิดพี่เต๋าจำไม่ผิดถ้าจำรัชกาลผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
อืม อืมอืม ค่ะ
แม่นาคน่าจะเกิดสมัยรัชกาลที่สี่นะคะ
อืมอืม
ผมจะต้องสั้นทรงดอกกระทุ่มถ้าเกิดสมมติว่าใครไปดูพงศาวดารของประเทศไทยเนี่ย
ใช่ใช่
ครับ
อ่า
ผู้หญิงยุคนั้นเนี่ยจะผอมๆแล้วผมจะสั้นเกลียนเลยแล้ว
อ๋
อืม
ก็จะไถแล้วก็จะมีผมตรงเนี้ยนั่นแหละเหมือนทรายเจริญปุระเลย
อ ค่ะ อืมอืม
แล้วก็
อืม
อืม
จะเคี้ยวหมาก
อ๋
อืม
เคี้ยวหมากเคี้ยวพลู
อ คือแม่ว่ามันสำคัญใช่ไหมคะเรื่องของรูปลักษณ์อะไรแบบ
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยเขามาตีความว่าแม่นาคต้องผมยาวไง
นี้
อืม
แม่นาคผมยาว
อ๋อ ถ้าผมยาวผมดำก็ยังพอเข้าใจนะแม่
ผมยาวเนี่ยมันก็มาตีความสมัยพวกหนูยังไม่เกิดเนี่ยมาตีความใหม่ว่าผมยาวเพราะว่าจะให้ดารานางเอกมาตัดสั้นอย่างนั้นมันก็ไม่
อ๋อ มันก็ไม่ได
ไม่ได
เขาก็ไม่ตั้ดกันไง
้
อ่าอ่าอ่า
อืม
แต่ถ้าเกิดตามยุคตามสมัยตามพงศาวดารเลยต้องผมสั้น
อ่า
เออ
คือผู้หญิงไทยโบราณคือผมสั้น
อ่าอ่า อ่าอ่า
เอ อ
ถ้าอย่างเงี้ยมันดูอาจจะทำให้ไม่สมจริงเหรอ
อันนี้เป็นแม่นาคเวอร์ชั่นเอ่อ อ่าเขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นสมัยใหม่
เหรอคะแม่
อืม
ผมมีไฮไลท์
ไฮลงไฮ
อืม
แล้วก็ฉีดผิวเยอะจนเกินไป
ไลท์ อ๋อโอ
เออ
ผิว้ขาว
เออเออใช่ผิวขาว
ลูกสาวสวยเกินไป
เออมันสวยเกินไปจริงๆแม่อืม
สวยเกินไป นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะดูเพื่อความบันเทิง
อ
พระเอกก็ลูกครึ่ง
ืม
หลังๆเนี่ยมัน เราเริ่มดูแม่นาคเนี่ยก่อนที่จะเป็นมาริโอกับใหม่ดาวิกาเราเป็นละครเวทีก็คนก็วิพากษ์วิจารณ์เยอะตอนที่คุณนัทมีเรียออกมาเล่นแม่
อ๋อ
อืม
นาคหน้ายุโรป
เออใช่
อืม
อืม
หลังๆมานี้เป็นหน้ายุโรปหมดเลยเนาะแม่เนาะลูก
หน้ายุโรปหมดเลยแต่จริงๆแล้ว
ก็เป็น
ครึ่ง
ผู้หญิงไทยโบราณ
นางเอกนะ
ผู้หญิงไทยโบราณเนี่ยตามที่ฝรั่งเขาเขาเห็นเขาผิวตัวต้องเล็กนะฮะ
ครับ
อืม
ผิวเนี่ยดำดำแดง
อืมอืมอืม
หน้าเป็นเหลี่ยมนะฮะแล้ว
อืม
อืม
ก็เครื่องหน้าเนี่ยก็คือเป็นไทยนะฮะ
อืม
อืม
ผมต้องเกลียนสั้นฮะแล้วก็มีกระทุ่มตรงนี้ขึ้น
ครับ
ถ้าให้แม่ลองนึกอะคนที่แบบดูน่าจะเหมาะกับ
มา
character การเป็นแม่นาคเนี่ยมีนางเอกคนไหนบ้างที่แม่ว่าน่าจะเหมาะมีไหมที่ในใจแม่ ทำไม
นี่ไง
ทำไม
อะแม
ไม่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
่ ทำไมดูท่าทางแม่ดูออกว่าแบบ
ฮะ
ใคร
นึกไม่ออก
ใครแม่
ว้าวไม่มีอะไร
ใคร
ทำไม
ไม่มีอะไร
<laughs> แม่ดูเลิกลากนะแม่ดูเลิกลากนะ
แม่ ผีหลอกนะแม่นะ
ไม่กลัวกูเชื่อในวิทยาศาสตร์ไม่ได้กลัวผี
ทำไมแม่ดูเลิกลากกับเมื่อกี้อะ
ก็ผมประมาณโอมเนี่ยได้ไงอืมผมประมาณ
อ๋อ
แล้วก็ต้องตีขึ้นมาใช่ปะตี
โอม แล้วตรงนี้ต้องเกลียนนิดนึงตรงข้างๆต้องไถเกลียน
อ๋อแม่คิดว่าจะต้องเป็นคนที่ผมสั้นหน่อย
แล้วมันต้องตีขึ้นมาไหมแม่
ก็ผมอย่างนี้ผู้หญิงไทยโบราณคือผมประมาณอย่างนี้แต่เขาไถเกลียน
อ๋ออย่างนี้ อ๋อเขาไถเกรียน
แต่ข้างบนมีผม
อ๋อ
แล้วก็จะเคี้ยวหมากเคี้ยวพลู
แต่ก็จะไม่มีนางเอกคนไหนที่เขาไว้ผมอย่างนั้นไง
เออ
มันไม่มีใครกล้าทำไงเพราะ
แม่ เอ
แต่ตอนนั้นมี
ต้องเป็นผม
อ
มีของคุณสายใช่ไหมแม่ที่เขาแบบทำ
ยาว ทรายทำทรายทำ
ที่เล่นกับพี่วินัย
อันนั้นคือเขาทุ่มทุ่มใช่ไหม
เขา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 ไถเลย
ถ่าย
อุ้ยเลิศ
แล้ว
เลย
เนาะ
ก็ผมเหลือแค่ข้างบนนั่นแหละเขาทำเป็นสมัย
ทำแบบโบราณเลย
โบราณเลยไอ้นั้นไอ้นั้นตามพงศาวดารเลยตามพง้ศาวดารเลย
อันนั้นคือเขาแบบว่าลงทุน โอ เวอร์ชันนั้นเป็นเป็นหนังหรือเป็นละครนะ
อืม
หนังฮะร้อยล้าน
หนังหนังหนัง
โอ้
ร้อยล้านดังมาก
ดังมาก
โอ้โอ้
ดังมากถ้าไม่
ดังมาก
โอ้โอ้
นับสำเนียงพระเอกนะเพราะสำเนียงพระเอกดูเป็นมาจากไอเนี้ยเหมือนเพิ่งลงรถมาจากนครศรีธรรมราชแล้วยังทองแดงอยู่เลย
ค่ะ
แต่แต่น่ากลัวจริงนะแต่ว่าน่ากลัวจริง
แต่ว่าแต่ว่า character ของพี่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 วินัยไกรบุตรอ่ะคือใช่เลย
ได้ได้
พระเอกไทยใช่ไหม
หน้าหน้าไทยผิวดำ
อ๋อ
หล่อเข้มส่วนผู้หญิงเนี่ยก็แบบว่าหน้าอย่างนั้นนะประมาณอย่างนั้นแล้วไถ
อ
ต้องไถืผู้หญิงไทยโบราณจะเป็นอย่างนั้นอืม
ม อืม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 
พอมายุคหลังๆก็ผมยาวมาแล้ว
ผมยาวเพราะ
เนาะ
ขาวสวย
นางเอกเขาไม่ยอมตัดผมไง
อืม
เออ
นางเอกเขาไม่ตัดผมไง
อืม
นะฮะตอนนี้รุ่นใหม่กว่าเดิมนางแม่นาคมีไฮไลท์
ไฮไลท์แฟชั่นมากๆเลย
ไฮไลท์ด้วย สุดฤทธิ์
แฟชั่นแล้วก็พระเอกเป็นฝรั่งลูกครึ่ง
ค่ะ
อืมอืม
นางเอกเป็นลูกครึ่ง
โอ้
ค่ะ
แต่พระเอกในดวงใจนะจอยเขาชอบคุณ
อุ้ยแต่
เพราะอะไร
เน
เขาหุ่นดีนะ
เขา
อันนี้
แม่คุณนิ
ชอบ
เขามีแฟนเป็นนักข่าวไม่ใช่เหรอนิวชัยพลเนี่ย
วอ่ะ จริงเหรอ
อืม
เออ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้
เห็นน้องมาเล่าให้
อันนี้
<laughs> อกหักแล้ว
ฟัง
ไม่รู้
นะ
เออ
อืมไม่รู้เลิกหรือยัง
อกหัก อืม
นะฮะโอม
อืม
เออ
สนใจเล่นไหมฮะ
เรื่องอะไรแม่
แม่นาค
เล่นเป็นบท
ฮะ
เป็นเป็นพระเอกเหรอแม่
มันจำได้ไหมตอนที่คุณพี่วินัยกับทรายเล่นเราจะมียายข้างบ้านคนหนึ่ง
อืม ชื่อใหญ่แหละ
เขาคือยายเหรอแม่
เป็นยายข้างบ้านนะ
ที่ถูกฆ่าตายใช่ไหม
ไม่ใช่ยายข้างบ้านที่เป็นตาบอดอ่ะ
อ๋อ
เอ
อ๋อ
อ
ทำไมอะแม่
ก็จะอยู่ข้างบ้านไง
แต่ละบทให้นี่นะ
แหมโยมมึงจะเล่นเป็นอะไรมึงจะเล่นเป็น
เล่น
แม่นาคเลยเหรอ
ไม่เขาอยากเป็นเพื่อนพระเอกอะไรเงี้ยแม
เออเป็นพระเอกก็ได้เป็นชาวบ้านก็ได้อะแหมนี่ให้เล่นเป็นคนแก่ยังตาบอด
่อืม
ยายยายข้างบ้าน
อีกนะ
ต้องตาบอดด้วยนะ
นอกจากเป็นคนแก่แล้วยังต้องตาบอดอีกนะ
ตาบอด
นะชีวิตบทนี่คือแบบอืม ไม่ได้เห็นอะไรบนโลกใบนี้เลยแต่ละบท
เล่น เห็นแต่ว่าต้องแกล้งตาบอดเล่นเป็นคุณ
เออ
ไหนลอง
ยาย
เป็นคุณยา
ลองเล่นสิลอง
เออ
ก็
เล่นสิ
คนตาบอดก็คือลืมตาปกตินั่นแหละก็จะมองไม่
อ๋อไหนลองเล่นสิ
เออ
เห็นอะไรเลยก็จะ
เออ
เออเ
แบบมองไม่เห็นเออ
เอ
ออก็ก็
อ
คือคุณยายคุณยายก็จะไม่รู้ไงว่าแม่นาคเสียแล้วรู้แต่ว่าตายแล้ว
พูดแล้วก็ตาลอยๆเออ
อ๋อ
แต่ไม่เห็นไง
เออ
ก็เลยคุณยายก็ไม่ค่อยโดนหลอก
เออ อ๋อ
ในเรื่อง
เออ
เพราะคุณยายไม่รู้
ไง
คุณยายก็เลยไม่กลัว
เรื่อง
เออ
เออ
อืม
เออนั่นแหละ
อืม
คุณยายหรือเล่นอีกอีกบทหนึ่งหมอหมอหมอตำแย
บทบทอะไรดี อ๋อเอออันนี้เอาอัน
เอ
เอาเหรอ
นี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อัน
อหมอ
อื
นี้ได้ตอนตอน
ตำแย
ม
ทำคลอด
โอ
อืม
้
แต่ว่าตอนทำคลอดที่แบบลูกตายแล้วไงตายในครรภ์ไง
ก็เอามีก็มันมันก็มีแค่ตอนเดียวอะค่ะ
ตอนเดียวแล้วก็หายไปเลยออกฉากเดียว
มีตอนเดียวค่ะอีโอม หรือมึงจะเล่นเป็นมะนาวที่เขาเก็บอยู่ใต้ถุน
เล่นเป็นมือปองดีกว่านี้มือยืดไปอย่างเงี้ย
เห็นแต่
เออ
เออเออมือแบบยาวไปหยิบมะนาวไง
มือนะ
แต่เขาบอกว่าแม่นาคนี่ไม่ได้เลยนะเขาบอกว่าเฮี้ยนนะสมัยก่อนนี่ไปถ่ายไปฉายที่โรงสมัยโบราณนะฮะไปฉายเนี่ยกว่าจะฉายได้นี่ต้องขอขมาขอนู่นขอนี่นะมันฉายไม่ติดอะ
อืม อืมใช่
อ
ไฟดงไฟดับ
ใช่
ืม
ไปหลายรอบเลยอะ
ใช่
เฮี้ยนใช่ไหมแม่
เฮี้ยนย่านาคเขาเรียกย่านาคอยู่แถว
อืม ค่ะ
อืม
พระโขนง
นี่เราจะไม่ไฟดับใช่ไหมแม่
ไม่ไม่ไม่ต้องกลัว
ไม่ไม่ไม่
ค่ะทำไม
ไม่ต้อง
ไม่
แม่
ผมมีคุณยายอยู่ไม่ต้องกลัว
<laughs>
ยายอะไรแม่
ยายข้างบ้านเลย
ผู้ที่ไม่กลัวผี
ไม่กลัวฉันเชื่อในวิทยาศาสตร์ฉันไม่เคยกลัวผี
เออ เออ
ที่ไหนเขาบอกผีดุผีดุฉันจัดแฟชั่นโชว์เดินเลย
ไปเลย
อืม
จริงๆแถวบ้านฉันมันมาสมัยก่อนตอนที่ฉันอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันก็จะมีเมรุเผาศพแต่ว่ามันเผาแบบเผาโล่งๆคุณผู้ชม
อ่า แม่อยู่จังหวัดอะไรนะ
อยู่ที่หาดใหญ่
อ
หาดใหญ่
แล้วก็ก็จะเป็นวัดนี่แหละนะฮะแล้วก็แล้วก็ต้องเดินผ่านทุกวันน่ะตั้งแต่
ืม
อืม
เช้าจนถึงทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็เดินขับมอเตอร์ไซค์ผ่านก็ไม่เคยเจอนะ
อืมแต่คนอื่นเจอกันหมด
อืม
เขาบอกเขาเห็นกันอย่างงู้นอย่างนี้กูผ่านก็ไม่เจอนะ
อ
เออ
เหมือนที่เขาบอกว่าสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงอ่ะ
ืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดึกตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ผู้หญิง
ผู้หญิงชุดแดงใช่ไหมแม่
อ๋อ
ชุดแดง
เออเออเออ
ฉันขับรถกลับมาตีสามตีสี่ตีหนึ่งตีสองเที่ยงกูไม่เคยเจอบอกเจอแล้วจะลงไปคุยด้วย
เห็นข่าว ก็ไม่เจอ
เออ
ก็ไม่เห็นเคยเจอเลยนะเห็นแต่กระเทยชุดแดงเดินเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่
เออ เอ๊ะไปทำอะไร
แถวแคมป์ลงแคมป์แคมป์พนักงาน
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ไปแล้วทำมือแบบทำมือทำไม
ตำส้มตำโช
อ๋
อ๋อ
ว์ ตำโชว์
อก็เลยถือชุดแดง
เออฉันก็ไม่เคยเจอนะแม่น้ำบางปะกงเนี่ย
ค่ะ
อืม
ฉันก็แต่ว่าแม่น้ำ
อืม
แต่เขาว่าเจอกันแบบ
บางปะกง แม่น้ำบางปะกงนี่ก็โหน่ากลัวอยู่นะ
เจอกันแบบหนัก
ต้องส่งพี่โอมไปบ้างแล้วเหรอแม่
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
โอ้มันไม่ได้หรอกผู้หญิงชุดแดงเขาโดดหนีเลย
หรอ
เออ
โอ้
เพราะว่าอันนี้เป็นชุด
ยายแม่นาคนะ
อ
เออื
มว่าไม่ได้นะแม่นะ
ยาย เป็นยาย
ยายแม่นาคตาบอด
เออ
ก็คือเนี่ยที่แม่บอกว่าไปตีหนึ่งตีสองไม่เจอผีนะที่เจอชุดแดงไม่ใช่ใครหรอก
อ่า
เอออันนั้นเดี๋ยวเราเราให้เวลาพี่องค์ไปเปลี่ยนชุดดีกว่าแม่
เออพี่นี่อะไรเออ เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดไป
เออ
นะคะ
เดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตกันต่อเพราะเชื่อว่าหลายคนรู้จักคนนี้แน่นอนลูกสาวคุณแม่
ไม่ต้องไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่อ
ไม่เอ่ยชื่อเป็นลูกสาวคุณแม่
ไม่ลูกสาวแม่แต่ว่าเป็นแฟนโอมอาจจะเป็นใครติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ
อ่ะหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วเออเล
เออ
ยชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ